เราเบิกค่าเช่าบ้านได้ กรณีนี้นะ แต่ ถ้าย้ายต่อไป เราใช้สิทธิ์อันนี้คาอยู่แต่ถ้าเราโดนย้ายกลับไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แต่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ดัน ไม่เกิดสิทธิ์ละ ดันมีบ้านพักหลวง บ้านพักหลวงหรือบ้านพักของตัวเองหรือคู่สมรสโดยไม่มีหนี้ค้าง ย้ายตามคำร้องขอสิทธิ์ที่เกิดที่วารินชำราบเอาไปใช้ต่อที่ เชียงใหม่ได้ไหม ได้เพราะ ต้องได้เพราะอะไรอ่ะเอามีเหตุผล ก็ผ่อนไปแล้วอ้าวเราเป็นหนี้ธนาคารต้องผ่อนอยู่แล้วถ้าไม่ผ่อนต้องโดนยึดใช่ไหมอ่าผ่อนอยู่แล้วแล้วเหตุผลอะไรอีกที่ว่าต้องได้ มันเป็นของเราเราต้องผ่อนอ่ะเข้าใจแต่เราย้ายแล้วอ่ะเราย้ายไปเชียงใหม่อ่ะ มันต้องได้เพราะอะไร พี่ก้องบอกต้องได้
ถ้าไม่ได้ก็โดนธนาคารย้าย
ไม่ใช่ก็แย่มันต้องได้กรณีเรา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 พูดถึงแบงก์เราผ่อนกับแบงก์ต้องได้สิต้องได้เป็นของเราแต่ในการความหมายของค่าเช่าบ้านเนี่ยมันเนื่องจากการย้ายเนื่องจากสิทธิ์ใช่ไหมเราผ่อนเราต้องได้อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยที่อุบลราชธานีต้องเป็นของเราวันยังค่ำถ้าเราผ่อนหมดแต่กรณีเราโดนย้ายไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย ความจะได้หรือไม่ได้ย่อมไปนึกถึงสิทธิ์อีกทีหนึ่งไม่ว่านักเรียนจะเคลื่อนย้ายไปไหนต้องดูสิทธิ์อันดับแรก สิทธิ์ที่เชียงใหม่เกิดไหม สิทธิ์ที่เชียงใหม่มีบ้านพักหลวงแล้ว จบเลย พอที่เชียงใหม่มีบ้านพักหลวงก้องบอกว่าโอ้โหผมผ่อนจะหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่ให้ผมไปผ่อนต่อมันจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวทำไมต้องมาตัดสิทธิ์ผมเพราะว่ากฎหมายกำหนดแล้วว่าเมื่อย้ายไปแล้วเข้าข้อยกเว้นย่อมไม่เกิดสิทธิ์ถึงแม้คุณจะผ่อนหมดแล้วคุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์อันนี้ต่อเนื่องเนื่องจากมันไม่ไม่ได้รับ ไม่เข้าข้อยกเว้นตรงนี้ ไอ้ที่เหลือถ้ากล้องอยากได้กล้องก็ทำไมต่อ กล้องก็ผ่อนต่อเองแต่เบิกกับหลวงไม่ได้สมมติว่ากล้องเหลืออีกสักห้างวดจะหมดเนี่ยแหมอีกสักหน่อยมาย้ายเราทำไมใช่ไหมเราจะได้ใช้สิทธิ์ให้มันหมดอีกนิดนึงรอไม่ได้เหรออันนั้นเป็นระงับคำสั่งได้ไหม อันนั้นเป็นเรื่องภายในใช่ไหมอ่าแต่ว่าสิทธิ์อันนี้ต้องจำไว้ว่าย้ายไปที่ใหม่ต้องดูสิทธิ์อันดับแรกถึงแม้เราจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันใช่ของเราอ่ะอันนี้ไม่เถียงมันใช่ของเราแต่ถ้าเราผ่อนไม่หมดมันก็ไม่ใช่ของเราแล้วใช่ไหมคะแต่เหลืออีกห้างวดที่อาจารย์ยกตัวอย่างห้างวดเนี่ยอีกนิดเดียวแหมจะใช้สิทธิ์ให้หมดก็ไม่ได้ดันย้ายเราไปเพราะฉะนั้นเราต้องผ่อนเอง ถึงจะเป็นของเราอันนี้เข้าใจนะ อ่าอันนี้เคสนี้นะ ไปเชียงใหม่แล้วถ้าบ้านหลวงมีอันนี้จบเลยอันนี้ก็รับผิดชอบต่อ เงื่อนไข มาตราสิบเจ็ดจะทำให้งงว่าเรารู้ตอนแรกว่าเราย้ายไปเผอิญไปเจอบ้านที่เราเช่าซื้ออยู่แล้วมีสิทธิ์ใช่ไหมคะก็เกิดสิทธิ์แต่เงื่อนไขเขาบอกว่าเบิกได้เฉพาะบ้านหลังแรกอีกแล้ว เบิกได้เฉพาะบ้านหลังแรกคืออะไร บ้านหลังแรกที่เราใช้สิทธิ์ เบิกได้แต่เมื่อใช้สิทธิ์หมดแล้วเบิกได้อีกไหมไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าฉลาดกับรัฐบาลอย่าฉลาดกับหลวงว่ารีบๆผ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ใช้สิทธิ์ใหม่ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายจะ ปิดช่องโหว่ไว้ไม่ให้คนมาเอาเปรียบหลวงใช่ไหมคะให้สิทธิ์เฉพาะบ้านหลังแรก ประการที่สองเขาบอกว่าร่วมซื้อกรรมสิทธิ์หลายคนซึ่งไม่ใช่คู่สมรสเบิกได้ตามสัดส่วนแห่งกรรมสิทธิ์ บ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวนี้หมู่บ้านหลังหนึ่งกี่ล้าน บ้านสวยๆเดี๋ยวนี้เป็นล้านๆใช่ไหมคะเงินเดือนนักเรียนอาจจะไม่พอผ่อนใช่ไหมคะบ้านหลังหนึ่งสี่ล้านนักเรียนไปซื้อสี่ล้านตายแล้วแล้วผมได้สิทธิ์ค่าเช่าบ้าน สองพัน สองพันสี่ร้อย แล้วมันจะเบิกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปเดี๋ยวมันคงจะงงว่าค่าเช่าบ้านกับค่าเช่าซื้อสิทธิ์ในการเบิกอัตราเท่ากันนะแต่ก่อนอาจารย์ไม่ได้เคยมาศึกษาเรื่องนี้อาจารย์บอกเออค่าเช่าซื้อดีกว่านะเพราะว่าผ่อนเป็นหมื่นเดือนละหมื่นเฮ้ยใครจะไปเช่าบ้านต้องเช่าซื้อดิหลวงให้เป็นหมื่นไม่ใช่นะให้ทำความเข้าใจกันใหม่ว่าค่าเช่าซื้อกับค่าเช่าบ้านหรือกู้เงินมาชำระราคาบ้านใช้อัตราเดียวกันไม่ใช่ว่าเอาเช่าซื้อแล้วได้เยอะไม่ใช่นะใช้สิทธิ์ได้สิทธิ์เท่าไหร่ได้เท่ากันอ่านี้กลับไปว่ากรรมสิทธิ์หลายคนบ้านหลังนี้สี่ล้านนักเรียนมีปัญญาไหม มีปัญญาทำสัญญานอกจากตัวเองมีมรดกก็ว่าไปไม่ว่ากันแต่ถ้าตัวเองไม่มีปัญญาที่จะผ่อนราคาสี่ล้านได้นักเรียนสามารถที่จะเอาคุณพ่อคุณแม่คุณอาคุณพี่คุณแฟนมาได้หมดเลยเอามาเป็นผู้ ร่วมร่วมกู้หรือมาเป็นผู้ทำสัญญาร่วมในการซื้อบ้านหลังนี้แต่ว่ากรรมสิทธิ์ของนักเรียนย่อมมีสิทธิ์แค่สมมุติว่าบ้านราคาสี่ล้านนักเรียนเอาตัวเองหนึ่งใช่ไหมคะพ่อหนึ่งแม่หนึ่งเอาอามาอีกคนหนึ่งแล้วกันเป็นสี่คนกรรมสิทธิ์ของนักเรียนมีแค่เท่าไหร่คะ หนึ่งล้านเท่านั้น บ้านราคาสี่ล้านแต่กรรมสิทธิ์เวลานักเรียนทำสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่สิทธิ์ของตัวเองมีแค่หนึ่งล้านในการที่จะผ่อนชำระเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ให้หลายคนได้ที่ไม่ใช่คนที่ร่วมเครือ บ้านเดียวกับเราไม่ต้องเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ทำสัญญาหลายคนได้แต่สิทธิ์ของตัวเองหนึ่งในสิทธิ์ของที่เราเอามารวม กรณีต่อไปจะต้องผ่อนชำระกับสถาบันการเงินตามที่กระทรวงการคลังกำหนดเท่านั้น กรณีไปซื้อบ้านหลังนี้คุณอาขายให้ราคาถูกซื้อดีกว่าแล้วก็มาผ่อนกับหลวงคุณอาออกใบเสร็จยังไงให้อ่ะ คุณอาออกใบเสร็จที่เราเขียนเบิกค่าเช่าบ้านตามที่เราได้รับได้ไหม กรณีเช่าซื้อออกใบเสร็จที่เราซื้อร้านเจ๊กมาได้ไหม ไม่ได้กรณีเช่าซื้อจะต้องใช้ใบเสร็จจากใคร จากสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องถึงจะเอามาเบิกได้ แต่การเช่าบ้านใบเสร็จหาได้จากไหน อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นมีไหม อ่าหาได้จากร้านที่มีใบเสร็จขายแล้วใครเป็นผู้เขียน ที่เอก่อนไหม อ่ากรณีนี้จะยกตัวอย่างว่าร้อยเอกรักชาติเนี่ยรับราชการที่กรุงเทพ ต่อมาได้รับคำสั่งให้ย้ายไปรับราชการที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อยู่กรุงเทพย้ายไปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เกิดสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน และได้ทำสัญญาเช่าซื้อร่วมกับบิดา น้องสาว อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างตะกี้นี้แล้วว่า กรณีไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็บ้านหลังนี้แพงมากทำสัญญาร่วมกันสามคนเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ในการทำสัญญาร่วม ย่อมเกิดกรรมสิทธิ์ หนึ่งส่วนใช่ไหมคะซื้อทำสัญญาสามคนตัวเองย่อมมีสิทธิ์หนึ่งส่วนเท่านั้นไม่ได้เอาทั้งสามส่วนมาเป็นสิทธิ์ของตัวเองเนื่องจากในการทำสัญญาระบุอยู่แล้วว่าใครเป็นผู้สัญญาบ้างใช่ไหมคะ เงื่อนไขยังไม่จบ ในมาตราสิบเจ็ดจะซับซ้อนต่อไปอีกว่า ไม่เคยเบิกค่าเช่าซื้อในท้องที่นั้น ตีความไปตีความมามันเริ่มจะงงๆแล้วว่าไม่เคยเบิกค่าเช่าซื้อในท้องที่นั้นเว้นแต่ กฎหมายก็บอกแล้วมีเว้นแต่เนื่องจากเพราะว่ามีเหตุผลเรื่องราวมากมายไม่เคยเบิกค่าเช่าซื้อในท้องที่นั้นเว้นแต่ กลับไปรับราชการในท้องที่ที่เคยใช้สิทธิ์และเป็นการใช้สิทธิ์ตามที่เคยใช้มา อันนี้หมายถึงยังไง
ก็กลับมาอยู่
ไม่เคยเบิกในท้องที่นั้นแต่เขาบอกว่ากลับไปรับราชการในท้องที่เคยใช้สิทธิ์และเป็นการใช้สิทธิ์ตามที่เคยใช้มา คือ คือคือคือยังไงดี คือย้ายไปแล้วกลับมาอีกพอย้ายไป เคยใช้สิทธิ์ตรงนี้ที่เราดูมาตราตะกี้ใช่ไหมคะว่าเราเคยใช้สิทธิ์บ้านที่เราซื้อคาไว้เนี่ย แล้วเราก็โดนย้ายกลับออกไป โดนย้ายกลับออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีกลับมาที่เดิมอีก ที่เดิมที่เรายังผ่อนไม่รู้จักเสร็จเพราะว่าบ้านบ้านเวลาผ่อนหลังหนึ่งมันใช้เวลากี่ปี
ยี่สิบสามสิบสี่
อ่ามันเป็นเวลาหลายปีมากในชีวิตราชการเราอาจจะซ้ำกลับมาที่เดิมก็ได้ใช่ไหมคะสามสิบปีเนี่ยชีวิตราชการถ้าเป็นคนต่างจังหวัดย้ายบ่อยก็มีโชคดีได้กลับมาอยู่ในท้องที่ที่เราใช้สิทธิ์คาไว้อยู่เนี่ย ที่เขาบอกว่า เว้นแต่กลับไปรับราชการในท้องที่เคยใช้สิทธิ์ตามสิทธิ์ที่เคยใช้มาก็คืออันที่ยกตัวอย่างตัวแรก กลับมาที่เดิมอีกแล้วที่ก้องบอกว่าโอ้โหเหลืออีกห้างวด จะอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ย้ายไปแล้วปรากฏว่าอาสมมติไม่ใช่ห้างวดอีกสิบงวด อีกสักนิดก็อยู่ไม่ได้ย้ายไปเชียงใหม่
ตีไปนะ
รีไฟแนนซ์ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนะ อ่า ปรากฏว่าที่กล้องถามก็คือย้ายไปเชียงใหม่ปุ๊บโอ้แทนที่จะผ่อนต่อก็ไม่ได้ปรากฏว่าโชคช่วยย้ายกล้องกลับมาที่เดิม อ่าที่อุบลตะกี้ใช่ไหมคะย้ายกล้องกลับมาที่เดิมโอ้โหพอดีเลยกำลังผ่อนใกล้จะเสร็จอยู่แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตัวนี้ตามที่ได้เคยใช้สิทธิ์มาอันนี้มองภาพออกไหม อ่าพอจะมองออกนะ อันนี้แหละคือเหตุผลของมาตราสิบเจ็ด แต่มันก็จะมีอีกข้อ สี่จุดสอง บอกว่าขณะที่ย้ายมาในท้องที่นั้น บ้านที่เคยใช้สิทธิ์ได้โอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว เราเรียนมาตราอะไรที่เรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ บ้านเคยใช้สิทธิ์แล้วโอนกรรมสิทธิ์ย่อมไม่เกิดสิทธิ์ใหม่ใช่ไหม แต่อันนี้เป็นข้อยกเว้นอีกความหมายหนึ่งก็คือณขณะที่กล้องเนี่ยกล้องเป็นพระเอกไปก่อนนะณขณะที่กล้องเนี่ยยังผ่อนอยู่ตอนแรกที่อยู่อุบลแล้วไปเชียงใหม่ แล้วกล้องก็คิดว่าโอ้โหเขาคงไม่ย้ายผมกลับมาที่อุบลแล้ว ใจน้อยไม่อยากไม่ย้ายกลับมาที่อุบลแล้วแล้วกล้องก็ไม่อยากจะใช้จ่ายเงินเยอะ ไม่อยากจะผ่อนแล้ว กล้องก็ขาย ขายบ้านที่อุบลไปทั้งๆที่ยังผ่อนไม่หมดโอนกรรมสิทธิ์ไปให้คนอื่นแล้ว ตัวเองก็อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม แต่ เผอิญ ว่ากล้องต้องโดนกลับมาที่อุบล แต่ขายไปแล้วโดยที่กล้องไม่ได้รู้ไม่ได้ตั้งใจที่กล้องจะกลับมาอุบล อันนี้แหละคือความหมายของมาตราสิบเจ็ด อันนี้ ได้โอนกรรมสิทธิ์ไปโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับมาใช้สิทธิ์ใหม่ งงไหม
ก็เบิกได้
ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นก็เบิกได้ กรณีนี้นะกรณีตัวเองไม่ได้ตั้งใจในมาตราแรกที่บอกโอนกรรมสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบิกใหม่นั่นกรณีตัวเองตั้งใจตัวเองมีอยู่แล้วใช้สิทธิ์อยู่แล้วแต่ตัวเองโอนแล้วเพื่อเกิดสิทธิ์ใหม่นะยังไม่ได้ไปไหนเลยแต่อันเนี้ยไปไปมามาไปแล้วไปอีกกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะกลับมาที่เดิม และเราขายไปก่อน ขายไปก่อนที่เรายังไม่ได้ย้ายเลยสมมุติว่า กล้องขายไปในปีห้าสาม แต่พอปีห้าห้าเนี่ยเผอิญกล้องได้ย้ายได้รับคำสั่งให้ย้ายกลับมาที่อุบล กล้องไม่ไม่รู้แล้วอ้าวขายไปแล้วทำไงดีไม่มีบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ย่อมได้รับสิทธิ์ใหม่เนื่องจากเราไม่ได้จงใจขายเพื่อที่จะย้ายได้ย้ายได้ย้ายกลับมา
ได้รับสิทธิ์เช่าบ้านใหม่แล้วก็เช่าซื้อใหม่ด้วย
ได้เกิดสิทธิ์จะเช่าบ้านจะเช่าซื้อก็แล้วแต่เพราะว่ากล้องไม่ได้เจตนาที่จะ ปีถ้าสมมุติว่ากล้องได้รับคำสั่งอ่ะกล้องขายปีห้าห้าแล้วกล้องย้ายมาปีห้าห้าพอดีตรงนี้เกิดสิทธิ์ไหม เกิดสิทธิ์ไหม มันเหมือนย้ายมาจงใจที่จะขายเพื่อจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเบิกค่าเช่าบ้านมันย่อมอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญ งง งงตรงไหนอ่ะเอาทีละตอน
เหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะผ่อนของใหม่ เราก็แกล้งขายเราก็แกล้งย้ายไปแล้วก็ขาย
แกล้งย้ายอ่า
แยกย้าย
แล้วก็ย้ายกลับมาแล้วก็มาผ่อนหลังใหม่ แล้วก็ได้ผ่อนสองหลัง
เอาเอาเอาผ่อนหลังแรกก่อนหลังแรกที่อุบลตอนแรกนะที่บอกว่ากล้องยังผ่อนไม่หมดเลยเหลืออีกสิบงวด
ครับ
แล้วกล้องก็แกล้งย้ายใช่ไหมแกล้งย้ายไปเชียงใหม่
ครับ
พอแกล้งย้ายไปเชียงใหม่แล้วไงแล้วกล้องก็
ย้ายกลับมา
ย้ายกลับมา
ย้ายกลับมาแล้วผมมาซื้อหลังที่สองแล้วก็ผ่อนใหม่
อ้าวมันไม่มันไปโดนประเด็นแรกแล้วผ่อนได้เฉพาะบ้านหลัง
แรก
แรกเท่านั้น เพราะกฎหมายมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเว้นแต่เนื่องจากมันจะไปติดประเด็นที่ผ่อนได้เฉพาะบ้านหลังแรกเท่านั้น
ครับแล้วแล้วที่บอกว่าโอนโอนโอนขายไปที่อยู่แล้วครับแล้วสัญญาแล้วเราย้ายกลับมาโดยโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็มีสิทธิ์ใหม่ใช่ไหมครับ
อืม ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เจตนาที่จะกลับมาอยู่ตรงนี้
สิทธิ์ สิทธิ์ใหม่นั้นน่ะคือบ้านหลังเดิมหรือว่าบ้านหลังใหม่
สิทธิ์ใหม่คือบ้านหลังใหม่
ครับ
เอาก็อันนั้นกล้องขายไปแล้วอ่ะบ้องบ้องจะเอาบ้านหลังเดิมมาได้ไง
ครับ ผมก็เลยกลายว่าผมได้บ้านสองหลัง
อ่าได้สองหลังแต่หลังแรกหมดสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหม
ก็ขายให้ ให้ลูกให้ญาติ
ขายให้ญาติอ่าก็แล้วแต่ใครก็ซื้อกล้องไปคนนั้นเขาก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้วแต่กล้องเนี่ยหมดกรรมสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมเพราะกล้องขายไปแล้วแต่สิทธิ์ของกล้องเกิดใหม่เนื่องจากว่า กล้องไม่รู้ว่ากล้องจะต้องย้ายกลับมาที่นี่ อ่าไม่ได้จงใจว่าเดี๋ยวรีบขายก่อนต้นปีแล้วเดี๋ยวคำสั่งจะมาแล้วปีนี้ใช่ไหม
พ่อแม่ก็ได้
อ่า
แล้ว
ขาย
ถ้าถ้าอย่างเคสเนี้ยถ้าเราไปขายให้กับสมมติว่าเราไปขายให้น้องมาหลวงกรรมสิทธิ์มาจากบ้านของเราแล้ว
อ่า
เราก็สามารถมาเบิกในบ้านหลัง
อืม
หลังหลังใหม่ได้
ได้
แล้วจากนั้นปุ๊บเราไปซื้อบ้านเราคืนกลับคืนมาบ้านหลังใหม่ยังเบิกได้ไหมครับ
สัญญาการทำสัญญาเบิกค่าเช่าบ้านย่อมใช้สัญญาฉบับแรกเป็นสำคัญเท่านั้น การเบิกค่าเช่าบ้านย่อมมีการทำสัญญาใช่ไหมคะย่อมยึดถือสัญญาฉบับแรกเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นฉบับแรกเราสิ้นสุดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็หมดเขตไปแล้วใช่ไหมเราขายไปแล้วเราจบแล้ว แล้วเราจะเอากลับไปที่สัญญาฉบับแรกเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ครับก็คือสมมติว่า
ไปซื้อกลับคืนมา
ใช่ซื้อกลับคืนมาแต่แต่ไม่ได้เอามาเบิกนะครับเพราะแต่เราเบิกหลังหลังใหม่
โอ้ อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วไม่เอามาเบิกจะไปเกี่ยวทำไม
ได้
เอาเฉพาะสิทธิ์ที่เราเบิกสิเป้มีเงินใช่ไหมเป้หลังนี้ใช้สิทธิ์ไปกลับมาที่เดิมเราไม่ได้เจตนาอันนี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกใหม่แต่เป้จะซื้อหลังเก่ามันเป็นสิทธิ์ของเป้ เป้รวยสักอย่างมรดกพ่อแม่ให้ไว้เป้ไปซื้ออีกสามหลังยังได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิทธิ์ของหลวงคือที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นที่เกิดสิทธิ์ อันนี้โอเคไหม เข้าใจนะ
ใช่ครับ
อ่าถ้ารวยก็ไม่ว่ากัน
แต่บ้าน
ถ้ารวยซื้อได้จะซื้อกี่หลังก็ได้ซื้อให้แฟนๆเด็กๆอยู่ อ่าเขาบอกว่าขณะที่ย้ายมาท้องที่นั้นบ้านที่เคยใช้สิทธิ์ได้โอนกรรมสิทธิ์ก็คือความหมายที่อาจารย์พูดแล้วก็คือขายไปก่อนที่เราจะรู้ตัวว่าย้ายกลับมานะ ส่วนประการที่ห้าเขาบอกว่าเงินกู้สูงกว่าราคาบ้านให้เบิกตามที่กระทรวงการคลังกำหนดกรณีที่เราไปกู้เงินกับธนาคารบางทีเราตั้งวงเงินไว้สูงกว่าราคาบ้านใช่ไหมคะเราอาจจะกู้เงินบ้านเราประมาณสองล้านเราอาจจะไปกู้สักสองล้านห้าถ้าธนาคารก็ปล่อยกู้กู้ได้ไหม ก็ย่อมได้แต่ว่าจะต้องผ่อนธนาคารจะต้องกำหนดจำนวนราคาอัตราแต่ละเดือนว่าจะต้องผ่อนอัตราเท่าไหร่มาเป็นเกณฑ์ในการเบิกค่าเช่าบ้านแต่เบิกได้ตามสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับใช่ไหมคะถึงตัวเองจะกู้มากแต่ธนาคารก็รับรองออกมาว่าจะให้ผ่อนเดือนเท่าไหร่แต่สิทธินั้นไม่ได้เกิดตามที่ธนาคารกำหนดเกิดตามสิทธิ์ที่ตัวเอง มีสิทธิ์ได้รับตามเกณฑ์ อ่าต่อมาคำถามเขาบอกว่าบรรจุครั้งแรกปัตตานีปัตตานีเนี่ยย้ายมาที่วารินชำราบที่เดิมอีกแล้วที่กล้องอยู่ผ่อนชำระราคาบ้านค้างอยู่เคสที่เรายกตัวอย่างไปนะผ่อนชำระอยู่ดีๆ ปรากฏว่าย้ายไป ย้ายไปที่เชียงใหม่พอย้ายไป บอกแล้วถ้าเกิดที่ใหม่มีสิทธิ์ตัวนี้ถ้ากล้องยังอยากได้ไว้กล้องก็ผ่อนต่อ ถ้ากล้องไม่อยากได้ไว้กล้องก็ขายไป แล้วก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่โดยที่ไม่รู้อนาคตว่าเชียงใหม่ต่อไปจะเดินทางไปไหน วันดีคืนดีที่บอกแล้วย้ายกลับมาที่ อุบลปรากฏว่าโมโหขายไปแล้วอยู่ดีมาสั่งเราย้ายขายไปเลยกลับมาบ้านหลังนี้อยู่ไหมไม่อยู่โดย ตัวว่าเราจะต้องกลับมานี่แหละถึงจะเกิดสิทธิ์ใหม่ ตามมาตราสิบเจ็ดที่พูดถึง อ่ะอันนี้มาดูมาตราสิบแปด มาตราสิบแปดเกี่ยวเนื่องกับมาตราสิบเจ็ดยังไง มาตราสิบแปดเกี่ยวเนื่องจากว่าเดิม เรามีบ้านอยู่แล้วในมาตราสิบเจ็ดใช่ไหมคะแล้วเราก็เกิดสิทธิ์ผ่อนต่อแต่ ในขณะที่ อ่าเดี๋ยวตั้งสตินะตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อนว่าการที่เราจะเบิกมาตราสิบเจ็ดก็คือเราไปเบิกในที่บ้านเรามีอยู่แล้วแล้วเราผ่อนต่อนะแล้วก็เกิดสิทธิ์ผ่อนต่อตรงนั้นไป แต่เขาบอกว่าท้องที่ใหม่ซึ่งย้ายมามีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน ตะกี้เคสนี้เราบอกว่าท้องที่ใหม่ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมตะกี้นี้เราก็หยุดหยุดการกระทำของเราไปแล้วเราก็ไปใช้บ้านหลวงใช้สิทธิ์ตามที่กำหนดว่า ไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านแต่เคสมาตราสิบแปดเขาบอกว่าท้องที่ใหม่เนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้ว ไม่เข้าข้อยกเว้นก็คือเกิดสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน ไอ้มาตราสิบเจ็ดที่เราผ่อนบ้านคาอยู่เนี่ย สามารถที่จะเอาบ้านหลังเนี้ยไปผ่อนต่อได้ตามมาตราสิบแปดก็คือท้องที่ใหม่ไม่มีบ้านหลวง ไม่มีบ้านตัวเอง ไม่ไม่ได้ย้ายตามคำร้องขอเอาตามมาตราสิบเจ็ดบ้านหลังที่อุบลตัวเนี้ยไปเบิกต่อที่เชียงใหม่ได้เลย อันนี้นะถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นมาตราสิบแปดมันจะต่อเนื่องจากมาตราสิบเจ็ดก็คือเบิกต่อเนื่องที่นักเรียนเคยเบิกให้ข้าราชการบางคนที่เขาเบิกต่อเนื่องอยู่แล้วพอย้ายมาเขาบอกว่าผมเคยเบิกแล้วผมจะเบิกต่อเนื่องแต่บางครั้งต่อเนื่อง มันไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ใช่ไหม เราเป็นไปตาม มีไปตามอะไรก็รู้อยู่ ให้มีสิทธิ์เบิกนำหลักฐานการเบิกค่าเช่าซื้อผ่อนชำระเงินกู้มาเบิกในท้องที่ใหม่ได้ถ้าท้องที่ใหม่ไม่มีบ้านพักไม่มีบ้านของตัวเองเอาบ้านหลังนั้นมาผ่อนต่อ ผู้มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านตามพระราชกฤษฎีกาปีสี่เจ็ดผู้มีสิทธิ์นะ กรณีที่ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านกรณีย้ายตามคำร้องขอของตัวเองเดิมก่อนพระราชกฤษฎีกาปีสี่เจ็ดเนี่ยมีพระราชกฤษฎีกาเดิมมาอยู่เก่าก็คือปีสองเจ็ดปีสองเจ็ดนี้ไม่ได้บังคับสำหรับคนที่ย้ายตามคำร้องขอของตัวเอง เราบอกแล้วว่าสองเจ็ดถึงสี่เจ็ดมันกี่ปีเนี่ย ต่างกันยี่สิบปียี่สิบปีบางทีก็ยังผ่อนไม่หมดใช่ไหมคะคนที่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านกรณีย้ายตามคำร้องขอของตัวเองเมื่อปีสี่เจ็ด แล้วมาเกิดสิทธิ์ในปีนี้ไม่ว่าจะเกิดสิทธิ์ในกรณีใดก็ตาม การย้ายตามคำร้องขอของตัวเองย่อมจะดำเนินต่อไปเพราะว่า มันเป็นของปีสี่สองเจ็ดต่อเนื่องมา แต่เมื่อใดคนที่ซื้อบ้านหลังปีสี่เจ็ด การย้ายตามคำร้องขอของตัวเองไม่มีสิทธิ์แล้วนะ แต่ว่าคนเดิมที่เขาผ่อนมาอยู่ตั้งแต่ปีสองเจ็ดเหลืออีกสิบงวดก็ผ่อนได้ต่อไปไม่เอาข้อนี้มาคิด เพราะฉะนั้นให้สิทธิ์สำหรับคนที่เขายังต่อเนื่องอยู่ไม่ไปตัดสิทธิ์ของเขา อ่าเราเรียนพระราชกฤษฎีกามาแล้วตามมาตราต่างๆพระราชกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาก็คือกำหนดว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ยังไงทำอะไรบ้างแต่นี้ระเบียบกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะกำหนดแล้วว่าหลักเกณฑ์ของคนมีสิทธิ์เนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ยังไงในการเบิกจ่าย เบิกอย่างไร เมื่อเกิดสิทธิ์แล้วจะต้องใช้อะไรมาเบิกในปีสี่เก้าแล้วก็แก้ไขมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปอยู่หน่วยเนี่ยแบบฟอร์มการเบิกค่าเช่าบ้านเดิมจะเป็นอะไร เจ็ดสิบอะไรนะ ใครเคยเบิก
เจ็ดสิบสามเจ็ดสองกเจ็ดสามก
เจ็ดสองกเจ็ดสามกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆแล้ว
สามก
ระเบียบกระทรวงการคลังเขาบอกว่าการจะเบิกค่าเช่าบ้านได้ย่อมเกิดสิทธิ์ใช่ไหมคะทุกคนเกิดสิทธิ์เกิดสิทธิ์ก่อนสตาร์ทก็คือเกิดสิทธิ์ปุ๊บเราถึงจะรีบไปดำเนินการว่าเราจะทำอะไรแต่ขั้นตอนของการเกิดสิทธิ์ก็คืออย่างที่บอก จะมีจะเบิกได้ไม่ได้ก็ต้องดูก่อนว่าบ้านพักหลวงมีไหมมีบ้านตัวเองไหมมีอะไรไหมเราจะไปใช้สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องดูว่าณขณะนั้นเราจะสตาร์ทต่อเมื่อ พอเราเกิดสิทธิ์ปุ๊บ ประการแรกเขาบอกว่าจะต้องยื่นหลักฐานใช่ไหม
ครับ
เมื่อเกิดสิทธิ์แล้วอยู่เฉยๆมันจะเกิดสิทธิ์ไหม ไม่เกิดเราจะต้องยื่นหลักฐานว่าเราจะเบิกอะไรณขณะนั้นเราจะเบิกค่าเช่าบ้านหรือเราจะเบิกค่าเช่าซื้อ เมื่อไปดำเนินธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเบิกการเบิกค่าเช่าบ้านครั้งแรก จะต้องยื่นหลักฐานการเบิก หลักฐานการเบิกครั้งแรกนั้นเขาเรียกว่าแบบหกศูนย์ศูนย์ห้านะ ปัจจุบันไม่ใช้เจ็ดสามกเจ็ดสองอะไรแล้วนะ ยกเลิกไปใช้แบบหกศูนย์ศูนย์ห้าในการเบิกครั้งแรก ครั้งแรกของการเบิก ต้องขออนุมัติแบบหกศูนย์ศูนย์ห้าไว้ พอเบิกยื่นแบบหกศูนย์ศูนย์ห้าแล้ว จะต้องพอหกศูนย์ศูนย์ห้านี่ได้รับเงินหรือยัง
ยัง
หกศูนย์ศูนย์ห้ามันเป็นตัวนำทางใช่ไหมคะ มันเป็นตัวอนุมัติก่อนว่าคนนี้มีสิทธิ์เบิกอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ผอหน่วยเอ่ยกรรมการเอ่ยเซ็นเรียบร้อยแล้ว จะต้องแนบแบบหกศูนย์ศูนย์หก ในการเบิกรายเดือน หกศูนย์ศูนย์ห้านี่เบิกครั้งเดียวครั้งแรกในการตั้งเรื่องเบิก แต่หกศูนย์ศูนย์หกเหมือนเป็นการส่งหน้างบเบิกแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ถ้าไม่ได้รับแบบหกศูนย์ศูนย์หกในแต่ละเดือนจะเบิกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะเราจะต้องได้รับหลักฐานการเบิกจากเจ้าของเจ้าตัว ที่จะเอาใบเสร็จค่าเช่าบ้าน หรือเอาใบเสร็จของธนาคารมาแนบในการเบิกแต่ละครั้ง อันนี้นักเรียนมาดูว่า นักเรียนดูว่าแบบหกศูนย์ศูนย์ห้าเป็นยังไง แบบหกศูนย์ศูนย์ห้าก็คือแบบการอนุมัติครั้งแรก อนุมัติครั้งแรกมันก็จะมีข้อมูลว่าข้าพเจ้าคือใครเริ่มรับราชการครั้งแรกที่ไหนมันก็บอกกรอกรายละเอียด ให้ให้ครบถ้วนตามที่แบบฟอร์มกำหนดมา ไล่มาเรื่อยๆ มองไม่เห็น มองไม่เห็น ตาเอียงมองไม่เห็น นักเรียนก็กรอกตามนี้ ใครที่มีสิทธิ์เบิกก็เบิกไป อันนี้มันจะมีท่อนท้ายที่แบบว่า ขอ ข้าพเจ้าขออนุญาตเบิกค่าเช่าบ้าน อันนี้ใครเป็นคนเซ็น
ผู้ขอ
คนที่มีสิทธิ์เบิกใช่ไหมคะ
ได้
ส่วนประโยคต่อไปการรับรอง
ผู้ค้ำประกัน
การรับรองนั้น คำรับรองนั้นใครเป็นคนรับรอง ตามระเบียบกระทรวงการคลังเขาบอกว่าการรับรองนั้นจะต้องให้คนที่เป็นนายทหารชั้นยศ พันตรีขึ้นไปรับรองข้าราชการในหน่วย หน่วยไหนที่มีพันตรีขึ้นไปสามารถรับรองในสิบ รับรองร้อยโท รับรองร้อยเอกได้ไหม รับรองการเบิกค่าเช่าบ้านในครั้งแรกสามารถที่จะรับรองการเบิกของเขาได้แต่ถ้าตัวเองตัวเองพันตรีเนี่ย จะรับรองตัวเองไม่ได้ ตัวเองเบิกค่าเช่าบ้านจะต้องให้ข้าราชการที่มีชั้นยศเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นเป็นคนรับรองการเบิกก็คือชั้นยศที่มียศ พันโทรับรองการเบิกค่าเช่าบ้านของคนที่มียศพันตรีแต่สำหรับคนที่มียศพันเอกให้ใครรับรอง พันเอกธรรมดานะ พันเอกธรรมดาสามารถที่จะรับรองตัวเองได้เลยไม่ต้องพันเอกพิเศษ พันเอกธรรมดาจะเบิกค่าเช่าบ้านเซ็นรับรองตัวเองได้เลยเพราะว่าระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดแล้วให้พันเอกสามารถรับรองตัวเองในการเบิกค่าเช่าบ้านได้ นี้กลับไปก่อน อันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องแนบแบบฟอร์มในการเบิกทุกครั้ง ส่วนการ